สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายสิบตำรวจชาญสิริศรีวนนะครับ สังกัดหมู่2หมวด1กองร้อยที่3กองบังคับการศูนย์ตำรวจกลางนะครับวันนี้จะมาอภิปรายเรื่องตำรวจหน้าเสาธง ให้เด็กนักเรียนมัธยม สวมหมวกกันน็อกนะครับ ครับก็เข้าเนื้อหาเลยนะครับ ครับผม จากข้อมูลของศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็กนะครับ พบว่าในช่วง 10 ปีย้อนหลังสถิติการเสียชีวิต เด็กในเด็กอายุ 1-14 ปี จากอุบัติเหตุจากความรุนแรงมีจำนวนถึง 32,297 นะครับ โดยเดือนเมษายนมีจำนวนถึง 3,652 ราย ทั้งนี้สาเหตุของการเสียชีวิตในเด็ก อันดับหนึ่งมาจากการโดยสาร รถจักรยานยนต์ ซึ่งข้อมูลของมูลนิธิไทยโรดพบว่า มีการสวมหมวกนิรภัยในกลุ่มเด็กที่เป็นผู้โดยสารเพียง 7% นะครับ จึงมีกลุ่มเด็กถึง 93% ที่มีความเสี่ยงอันตรายจากการโดยสารรถจักรยานยนต์ ช่วงเปิดเทอมนี้ จึงอยากเรียนเชิญผู้ปกครอง ที่ใช้รถจักรยานยนต์นะครับ ที่ไปรับส่งบุตรหลานของท่าน ให้ความสนใจ และให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของลูกหลานของตนเอง โดยสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่โดยสาร ในการขับขี่รถจักรยานยนต์ อย่าคิดว่าเดินทางใกล้ๆแค่นี้เอง เพราะหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอาจจะพิการหรือถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ ครับก็จากข้อมูลศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนนะครับ กล่าวรายงานว่า อุบัติเหตุทางถนนเป็นสาเหตุลำดับต้นของการสูญเสีย ชีวิต และการบาดเจ็บและพิการของคนไทย โดยเฉพาะผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ร้อยละ 40 ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพยานพาหนะ ในช่วงเทศกาลมีผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงถึงร้อยละ 80 หรือเฉลี่ยผู้เสียชีวิตจากการขับขี่ และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ประมาณวันละ 24 คน แม้สถิติตัวเลขการเสียชีวิตอุบัติเหตุทางถนนจะมีแนวโน้มลดลงจากปี 2547 นะครับ ที่มียอดสูงถึง 14,000 คน ในปี 2552 ลดเหลือ 11,100 คน แต่ก็ยังเป็นตัวเลขที่น่ากังวล เพราะใน 12 ใน 4 ของผู้เสียชีวิตเป็นเด็กและเยาวชน นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล แต่ละปีมากกว่า 100,000 คน ที่สำคัญต้องกลายเป็นคนพิการถึง 3,000 คน โดยเฉลี่ยทุก 2 ชั่วโมง จะมีผู้ที่เป็น ผู้ที่พิการเพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่จะมีพฤติกรรมเสี่ยงที่สำคัญคือการไม่สวมหมวกนิรภัย ความสูญเสียเมื่อคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับ ประเทศไทยสูญเสียทางเศรษฐกิจเพราะอุบัติเหตุทางถนนปีละ 200,000 ล้านบาท หรือคิดเป็น 2.8 ของ GDP ประเทศนะครับ ทางศูนย์อำนวยการปลอดภัยทางถนนตระหนักถึงความรุนแรงของ ปัญหาจึงดำเนินนโยบาย ทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนนตามที่รัฐบาลกำหนด เป็นเป้าหมาย และแนวทางโดยจะทำโครงการปีแห่งการรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย 100% มีเป้าหมายให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารจักรยานยนต์ ให้สวมหมวกนิรภัยเพื่อป้องกันความปลอดภัยของตัวเอง ซึ่งครม.มีมติเห็นชอบให้ปีนี้เป็น ปีแห่งการรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย 100% นะครับ ครับก็ กฎหมาย เกี่ยวกับการไม่สวมหมวก นิรภัยนะครับ ครับผมพรบจราจรทางบกพ.ศ. 2550 2522 มาตรา 122 ได้กำหนดให้ผู้ขับขี่จักรยานยนต์และผู้โดยสาร ต้องสวมหมวกกันน็อกเพื่อป้องกันอันตรายในขณะขับขี่และการโดยสารซึ่งหากมีการฝ่าฝืนจะต้องโทษปรับไม่เกิน500 บาทนะครับ ก็และห้ามผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ขับขี่รถโดยที่ซ้อนไม่สวมหมวกนิรภัย หากฝ่าฝืนผู้ขับขี่จักรยานยนต์จะถูกปรับเป็น2เท่าของโทษที่กำหนด คือการ
แล้วถ้า
ไม่สวมหมวกเฉพาะตัวเองมีโทษปรับไม่เกิน500 บาท และอีกข้อหาคือไม่จัดให้เป็นคนซ้อนสวมหมวกกันน็อก มีโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท ครับผมจาก ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ก็อยากให้เด็กๆทุกคน คิดตระหนักถึงอุบัติเหตุบนท้องถนนเพื่อความปลอดภัยของตัวเราทุกคนและสามารถที่จะนำไปปฏิบัติใช้ ต่อตัวเอง และคนในครอบครัวหรือจะช่วยกันรณรงค์ให้คนในชุมชนของเราเองเพื่อให้ทุกคนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสวมหมวกกันน็อกนิรภัยในการเดินทางสัญจรไปไหนก็ตามเพื่อความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของตัวเราเอง จะได้ไม่เป็นการกระทำผิดกฎหมายนะครับกฎหมายจราจรนะครับผม ครับขอจบการอภิปรายเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ